ลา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 เธอเดี๋ยวเขาเก็บของตรงนี้ก่อน
ของอยู่นี่
อุ๊ยเธอ mark อะไรอ่ะโอ้เหรียญ เหรียญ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  นั่นเหรียญเขาเออมึงใครอ่ะ อ้าน้ำบอด นั่นเหรียญใบใครห้ามยุ่ง
ขอบคุณนะ
ว้าวตั้งเจ็ดร้อย <laughs> ขอบคุณบีนะเออเธอทำอะไรอ่ะ เอาเธอรถระเบิดแล้วเขาจะออกยังไง เธอแล้วเขาจะออกยังไง เธอแกล้งเขาว่า เธอแล้วเขาออกไม่ได้เขาจะออกยังไงเนี่ยแกล้งเขาอีกแล้วเอาเขาออกไปแล้วเขาจะออกยังไงล่ะ ไอ้บีไปไหนแล้วแล้วเขาจะออกยังไง ดูทำตัวนะแล้วมันออกไม่ได้โอ้ย หงุดหงิดเลย ออกยังไงล่ะทีนี้ มันออกไม่ได้โอ้ย แล้วดูทิ้งไปเลย เค ออกตู้ไม่ได้ก็ออกเกมแล้วกัน ก็เล่นไปเลยคนเดียวอะอยากแกล้งดีนัก ไปเล่นกับคนอื่นก็ได้ ขอมาทำไมก่อน ว่าไง
เธอครับเขาขอโทษนะ
ไม่ต้องพูด เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวขอเอาคืนบ้างนี่แน่